ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับครับเพื่อนๆวันนี้เรามาดูเป็นเหรียญพระดีน่าใช้เมืองกาญจน์นะครับตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะสำหรับเหรียญหลวงพ่อหนูวัดวังศาลานะครับเหรียญนี้นะ นี่ครับก็แกะสวยงามมากนะเหรียญนี้เดิมแท้ดูง่ายนะครับแบบนี้ แกะสวยนะ ด้านหลังเนี่ยจะเขียนว่าที่ระลึกฉลองครบอายุหลวงพ่อนะครับครบเก้าสิบปีนะนี่นะ วัดวังศาลาท่าม่วงเมืองกาญจน์นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดเหรียญรุ่นนี้กันนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็แท้ดูง่ายนะครับแล้วก็แกะสวยมาก รายละเอียดต่างๆเนี่ย ของพระแท้ก็ดูเบสิกคล้ายๆกันหมดนะครับสำหรับพระเหรียญก็คือมาดูความลึกคมชัดนะครับเห็นไหมมีคราบสนิมต่างๆเนี่ย คราบสนิมเนี่ย อาจจะบ่งบอกชี้เกแท้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จริงนะครับเพื่อนๆแต่ก็บ่งบอกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนคือด้านการไม่ทำผิวมานะอ่านี่คือถ้ามีสนิมเนี่ยโอกาสที่จะทำผิวมาเนี่ยโอ้น้อยมากแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเขาจะทำผิวเนี่ยผิวใหม่เนี่ยก็จะกลบคราบสนิมไปนะครับ อ่าก็แบบนี้คือเทแท้ดูง่ายเห็นไหมจะมีการล่อนมีคราบสนิมขึ้นบริเวณหูบริเวณต่างๆของผิวเหรียญนะครับ คือถ้ามีเนี่ยคือเหรียญเดิมแน่นะครับ เกแท้นี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าอ่ะเกแท้เนี่ยก็นำคราบสนิมหรือว่าความเก่าความเป็นธรรมชาติเนี่ยมาใช้ในเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้ด้วยนะครับ ก็สำคัญนะเรื่องธรรมชาติพระนะครับอันนี้เรามาดูกันเลยนะว่า รายละเอียดของรุ่นนี้ของหลวงปู่หนูเป็นอย่างไรนะครับ รู้กินรู้อยู่หลวงปู่หนูวัดวังศาลานะครับอ่า นี่ครับเห็นไหมครับอ่ารายละเอียดเนี่ยเห็นไหมดวงตาท่านเห็นไหมครับลึกคมชัดเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมการแกะเส้นเสี้ยนต่างๆเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยคือแบบแกะได้ ลึกคมชัดลึกเป็นเม็ดนะเห็นไหมครับเปลือกตาต่างๆเห็นไหม อ่าแล้วเพื่อนๆดูสนิมความก้าวเห็นไหมครับ คือสนิมแบบนี้คือขึ้นแบบธรรมชาติมากนะครับเพื่อนๆอ่า เกิดค่อยพิจารณานะครับว่าแต่ละจุดเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรนะ อ่าแบบนี้นะเห็นไหมเส้นเกศาหลวงปู่นะครับแกะเป็นเส้นๆเลยนะเห็นไหมครับ อ่าแบบนี้นะ หลวงปู่หนูตอนนี้มามากนะครับอ่าตอนนี้กำลัง อ่าเป็นที่พูดถึงกันเลยนะอ่าหลวงปู่หนูวัดวังศาลานะครับ เจอใครมีก็ ลองนำมาใช้พุทธคุณนะครับหลวงปู่หนูนี่ประสบการณ์ทุกรุ่นนะสำหรับพระหลวงปู่หนูวัดวังศาลานะครับ อ่าเพื่อนๆมีเนี่ยก็หามาใช้กันสักหนึ่งองค์นะใครดูคลิปนี้นะครับก็คือรุ่นเนี้ยเท่าที่ดูมายังไม่มีเกนะครับยังไม่มีเกก็แต่ว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้ไปก็ ควรพิจารณาตามหลักของพระแท้ไปเลยนะไม่ใช่ว่าไม่มีเกเราก็ซื้อโดยไม่ได้ลงกล้องไม่ได้ดูรายละเอียดเลยนะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆควรดูรายละเอียดทุกครั้งนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีเกนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ต้องมีความลึกคมชัดนะครับแบบนี้ ตอนนี้ไม่มีเก๊อนาคตไม่แน่นะครับอ่ะก็ระวังด้วยนะอ่านี่ครับเช่าหาทุกครั้งก็ควรศึกษาก่อนตัดสินใจเช่าหานะครับ นี่ครับที่ระลึกฉลองครบรอบอายุ เก้าสิบ ปีนะครับแบบนี้เห็นไหมยันเด้งๆนะครับเห็นไหมครับ แบบนี้ เด้งมากนะตัวหนังสือต่างๆนะครับ เห็นไหมครับคราบสนิมเนี่ยก็จะเกาะตามซอกนะ เราใช้ในการพิจารณาได้นะครับ แบบนี้นะ นี่ครับ คือพระแท้เนี่ยเราต้อง ค่อยๆพิจารณานะในการเช่าหาแต่ละครั้งนะครับดูอะไรนะถ้าเป็นผมนะสำหรับตัวผมนะก็หยิบขึ้นมาเนี่ยเราก็ดูความตึงของพื้นผิวเหรียญก่อนนะครับว่าเหรียญเนี่ยมีความลึกตึงคมชัดไหมนะครับก้อนลงกล้องนะดูว่ามีคราบสนิมสีผิวต่างๆครับว่าใกล้เคียงกับพระแท้ที่เราศึกษามาหรือไม่นะครับว่า องค์นั้นๆเนี่ยมีลักษณะผิวเป็นอย่างไรมีธรรมชาติขึ้นเป็นสนิมพระแท้หรือไม่นะครับความลึกคมชัดได้เปล่านะครับเราใช้ตาเปล่าในการสังเกตก่อนอพอเราสังเกตแล้วเนี่ยมีสิทธิ์เป็นไปได้เนี่ยเราก็นำกล้องมาลงรายละเอียดนะครับเห็นไหมลงอะไรก่อนลงดวงตาก็ได้นะครับเห็นไหมครับ ดวงตาเนี่ยเห็นไหม ลึกคมชัดมากๆนะครับ เส้นเกศาโอ้โห แบบนี้นะ นะครับการลดล่อนของผิวเหรียญนะครับนี่ ใช้ดูได้หมดนะใช้ดูได้หมดเอา มาเป็นองค์ประกอบรวมๆกันเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งดีนะครับในการเช่าหาแต่ละครั้งนะ อันนี้ แก้สวยมากนะรุ่นนี้นะ คราบสนิมเอกลักษณ์เลยนะครับสนิมเขียวอันนี้สนิมหักเทนะ อ่านี่ครับ เดี๋ยวผม ให้ดูตัวตัดก็ได้นะครับแต่ว่าตัวตัดเนี่ย เราใช้เป็นองค์ประกอบได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นผาที่สร้างเยอะเนี่ยอาจมีหลายตัวตัดได้นะก็เพื่อนๆควรพิจารณาทั้งหมดนะครับไม่ใช่ว่าดูแต่ตัวตัดอย่างเดียวนะก็ดูหน้าหลังข้างไปเลยนะ ดูให้หมดนั่นแหละเพื่อนรอบองค์เลย คุ้มสุดแล้ว นี่ครับ ดูทุกอย่าง ปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะว่าตัวตัดเนี่ยบางรุ่นเนี่ยเขาก็ทำขายได้นะพอเขารู้เนี่ยว่าเราใช้จุดไหนในการดูเนี่ยเขาก็ทำจุดนั้นขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไปดูจากจุดนั้นเนี่ยโอกาสโดนก็สูงนะครับแต่ว่าถ้าเราพิจารณาทั้งหน้าหลังและข้างเนี่ยโอกาสโดนน้อยนะ โอเคครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อหนู อ่ะรุ่นอายุครบรอบ เก้าสิบ ปีหลวงปู่นะก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าวันนี้คำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมพูดผิดพลาดขออภัยด้วยนะอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ